สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นไผ่นะครับ พี่น้อง ต้นไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกไว้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ครบ 3 ปีแล้วนะครับ ส่วนสิงามส่ำใดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ สิพาเลาะชมต้นไผ่นะครับ ก็เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ลุงจักรก็ปลูกไว้รอบสระนะครับ ปลูกไว้รอบสระ ก็คือเพื่อให้เพิ่นเป็นที่กันลมนะครับ กันลมกันแดดนะครับ เวลาแดดส่องลงสระ เพิ่นก็สิผ่านต้นไผ่นะครับ ผ่านต้นไผ่เป็นร่มเงา เฮ็ดให้สระเฮานี่บ่ระเหยเร็วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นร่มเงานะครับ ป้องกันขอบสระพังทลายได้นำนะครับ แล้วก็ไผ่ซางหม่นนี่ก็เป็นไผ่ที่โตเร็วนะครับ ลำต้นก็ตรงสวยงามนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งนะครับ นี่ปลูกไว้ได้เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วครับพี่น้องนี่ ไผ่ซางหม่น ปีนี้เพิ่นก็แตกหน่อออกหลายนะครับ นี่กอนี้ กอนี้ก็ได้สองลำแล้วนะครับ นี่ที่แตกใหม่ นี่ลำเก่าเพิ่นนะครับ นี่พี่น้อง เป็นไผ่ที่น่าปลูกนะครับ ไผ่ซางหม่น หุ่นลำต้นตรงนะครับ ไม่มีหนามนะครับ บ่มีหนาม ลำต้นก็ตรงครับพี่น้องนี่ สวยงามอีหลีนะครับ หม่องนี้ลุงจักรก็ปลูกไว้อยู่ฮิมสระนะครับ อยู่ริมขอบสระ เพื่อป้องกันดินพังทลายนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ในด้านป้องกันแสงนะครับ แสงที่สิส่องลงสระนะครับ ก็สิเฮ็ดให้น้ำในสระเฮานี่ก็ระเหยช้าลงนะครับ นี่หม่องนี้ อันนี้ลำใหญ่เด้อครับ ไผ่ซางหม่นนี่ครับ เพิ่นสมบูรณ์นี่ ลุงจักรสิพามาเบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่ กำบ่หุ้มเลยนะครับ นี่ปีนี้เพิ่นก็แตกขึ้นสองหน่อนี่ก็โตเร็วนะครับ โตเร็ว นี่ครับ พุ้นสูงอาลาดเลยนะครับ สำหรับไผ่ซางหม่น ลุงจักรก็ปลูกไว้ประมาณ 20 กอนะครับ 20 กอ ก็หาลำต้นมานะครับ ตอนลำต้นตอนกิ่งมานะครับ นี่หาในพี่นำน้องเฮานะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ นี่ครับ ระยะห่าง ระยะห่างลุงจักรก็ปลูกประมาณ 3 เมตรนะครับ นี่ 3 เมตร 2 เมตรก็มี นี่จั่งหม่องนี้ก็กอนี่ นี่ระหว่างกอก็คือ 2 เมตร ลุงจักรก็เพื่อสิให้เพิ่นเป็นร่มเงานะครับ นี่ครับ นอกจากสิเป็นร่มเงาแล้วนะครับ เฮาก็สิได้กินหน่อไม้นะครับ กินหน่อไม้ของเพิ่น แต่ว่าปีแรกๆ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ลุงจักรก็บ่ได้เอาหน่อเพิ่นนะครับ เพราะสิจ่งลำต้นไว้ ให้ได้ 5 ถึง 6 ลำก่อนนะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้หลายแล้ว นี่ก็ประมาณห้าลำแล้วครับ กอนี้ นี่กอนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ต้นนี้กำลังขึ้น นี่ครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ก็ปลูกง่ายครับพี่น้องนี่ นี่ปลูกง่ายนะครับ ก็ทนแล้งดีนะครับ ปีแรกก็ต้องให้น้ำแน่นะครับ ต้องรดน้ำนะครับ พอเพิ่นรอดแล้วนี่ลุงจักรก็ปล่อยเลยครับนี่ บ่ได้หดน้ำ นี่ครับ ทางนี้ก็ปลูกไว้ พุ้นทิวแถวทางพุ้นนะครับ ก็มีอยู่หกเจ็ดต้นนะครับ นี่หกเจ็ดต้น ทางทิศตะวันตกของสระนะครับ นี่ครับ สวยงามอีหลี นี่พาไปเบิ่งโซนทางนี้นะครับ หน่อใหญ่นะครับ ไผ่ซางหม่นนี่ หน่อใหญ่แล้วก็อร่อยนะครับ กินอร่อยอยู่พี่น้อง แซ่บดีนะครับ ลุงจักรเคยลองเอาไปกินแล้วเทื่อนึงนะครับ นี่หม่องนี้ก็ปลูกไว้เป็นทิวแถวเลยครับนี่ นี่เป็นทิวแถว เพื่อป้องกันขอบสระพังทลายนำ แล้วก็กันแสงแดดยามบ่ายนะครับ นี่เพราะว่าด้านโคกหนองนาทางนี้นี่ อยู่ด้านทิศตะวันตกครับพี่น้อง ช่วงบ่ายแสงส่องลงมาก็สิกระทบสระหน่อยนะครับ ก็ช่วยลดช่วยป้องกัน ในด้านบ่ให้น้ำในสระเฮานี่ระเหยเร็วปานใด ก็ซอยได้นิดนึงก็ยังดีครับพี่น้องนี่ พุ้นครับทิวแถวของไผ่ซางหม่น นี่ครับ ลุงจักรก็เพิ่งได้ปลูกไว้เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ นี่ทางพุ้นอีกกอหนึ่งพี่น้อง ว่างหม่องใดก็ปลูกหม่องหั้นนะครับ นี่อันนี้ก็ตั้งใจว่าสิปลูกไผ่ทั้งหมดล่ะครับ รอบขอบสระ นี่หม่องนี้ก็สองกอนะครับ สองกอ นี่ทางลงนานะครับ ให้เพิ่นเป็นประตูนะครับ เป็นอุโมงค์ไผ่ นี่หม่องนี้ก็สิเป็นทางลงนานะครับ หม่องนี้เฮาก็ปลูกนี่ครับ ต้นไม้ไปนำนะครับ ได้พันธุ์ไม้หยังมาก็ปลูก อันนี้ก็เป็นต้นกันเกลานะครับ นี่ต้นกันเกลาพี่น้อง เป็นไม้ที่มีดอกหอมนะครับ เป็นไม้มงคล นี่ปลูกไว้สองต้นนะครับ ให้เพิ่นคู่กันทางลงนา นี่ครับ ตอนนี้ก็ให้ร่มเงาได้แล้วนะครับ สำหรับต้นไผ่ซางหม่น นี่ครับ ต้นใดที่สมบูรณ์นะครับ เพิ่นก็สิออกหน่อใหญ่นะครับ นี่ครับ สำหรับการปลูกนะครับ ที่สิให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีก็ต้องมีระบบน้ำจักหน่อยนะครับ ถ้าเฮามีระบบน้ำให้เพิ่นนี่ ไผ่เพิ่นก็สิออกหน่อได้ตลอดปีเด้พี่น้อง แล้วก็คลุมฟางให้เพิ่นนำนะครับ คลุมฟาง คลุมหลายๆ เลยครับพี่น้อง ฟาง นี่ครับ แต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่เพิ่นก็สิผลัดใบ เพิ่นก็สิผลัดใบ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งกอนี่นะครับ กอนี่นี่ปลูกแยกไว้ต่างหากนะครับ เพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดีอย่างคักเลย นี่ครับ ไผ่ซางหม่น นี่พี่น้อง นี่อีกกอหนึ่ง อันนี้กอนี้นี่ได้มาก็ปลูกเลยนะครับ นี่ ปลูกไว้เดียวๆ กอเพิ่นต่างหากนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งความสมบูรณ์ของเพิ่นนะครับ พุ้นสูงอาลาดเลยครับ เป็นไผ่ที่มีลำต้นตรงนะครับ ลำต้นตรงแล้วก็ลำต้นใหญ่นะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มออกหน่ออีกแล้วนะครับ นี่ปีนี้ได้หลายหน่อแล้วครับ ได้ห้าหน่อหกหน่อแล้ว นี่สำหรับกอนี่ นี่หน่อหนึ่งนะครับ นี่เพิ่นก็ยาว กำลังยาวขึ้น พุ้นนะครับ กำลังสอดปลายขึ้น นี่อีกลำหนึ่งนะครับ นี่ เฉพาะต้นที่เพิ่นเจริญเติบโตขึ้นลำสูงๆ แล้วนี่ ปีนี้ก็มีสี่ลำแล้วนี่ นี่แล้วก็นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังแตกหน่อขึ้นอีกก็มีนะครับ นี่เห็นบ่ เนี่ย ออกหน่อดีๆ ครับพี่น้องนี่ นี่สองหน่อ ทางนี้สองหน่อ นี่มาทางพี้อีก ทางพี้อีกหน่อหนึ่งกำลังใหญ่ นี่ครับ พุ้นพี่น้อง งามจังคัก นี่ครับ นี่พี่น้อง มื้อวานบ่เห็นนี่ นี่เช้านี่ซอดขึ้นอีกแล้วครับ นี่ ตอนนี้ก็ที่เห็นกำลังขึ้นก็มีอยู่สี่หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ นี่เจริญเติบโตดี แล้วก็บวกกับที่เพิ่นขึ้นลำแล้วอีกสี่เป็นแปดหน่อครับพี่น้อง นี่ นี่กอเดียวนี่ กอเดียวปีนี้แตกออกแปดหน่อแล้วที่นับได้นะครับ นี่เดี๋ยวลุงจักรก็สิปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ให้ลำต้นเพิ่นแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวก็สิเอาออกนะครับ เอาออกไปใช้งานให้เพิ่นแก่ก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับไผ่ซางหม่นนี่ดีมากๆ นะครับ เป็นไผ่ที่บ่มีหนาม ลำต้นตรงนะครับ เอาไปค้ำต้นกล้วย เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ ได้หลายอย่างนะครับ เนื่องจากว่าลำต้นเพิ่นใหญ่แล้วก็ตรงนะครับ แล้วก็ยาวพร้อม ยาวสูงนะครับ นี่ลุงจักรก็หามาปลูกไว้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ